ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ้วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มาหาพี่หาน้องคือเก่าล่ะค่ะ ยายรินหันกล้องจักคราวก่อนค่ะ มื้อนี้ยายรินพามาย่างเล่นในสวนสาธารณะค่ะ เบิ่งดอกไม้อาบแดดไปนำค่ะ ค่ะ เอาวิตามิน หนาวค่ะ ยังหนาวอยู่ค่ะ มื้อนี้ยายรินมีหัวข้อมาเว้าสู่ฟังเรื่อง เอ่อ อันนี้ยายรินสิขอออกตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายรินขอออกตัวไว้ก่อน อ่า สำหรับมาดามทุกคนที่มีแฟนสูงอายุนะคะ ยายรินขออนุญาตบาดคำ ยายรินบ่ได้มีเจตนาที่สิไปพาดพิงถึงชีวิตของผู้ใดเด้อค่ะเด้อ แล้วยายรินก็บ่ได้มีอคติกับสิ่งเหล่านี้นะคะ แต่ยายรินนั่นสิเอาประสบการณ์เจ้าของออกมาเว้าสู่ฟังถึงเหตุและผลนั้นๆ ถึงความเป็นจริงค่ะ อ่า เฮาสิต้องเว้าถึงความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ จั่งใดยายรินก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากว่าคำเว้าใดที่ยายรินเว้าออกไปอาจสิบ่ถูกอกถูกใจ เอ่อ หรือว่ามีข้อผิดพลาดแนวใดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ยายรินขออภัยหลายๆค่ะ เอาเป็นว่าเฮามาแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮามาแบ่งปันมีอันใดเฮาก็มาแบ่งมาปันกันค่ะ เพราะว่า เอ่อ ชีวิตคนเฮามันก็หลากหลายสไตล์เนาะค่ะเนาะค่ะ สิให้ได้คือกันเป็นคือกันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮามาแบ่งปันกันค่ะ เอาเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็คือ อืม แต่งงานกับคนแก่ เออ หรือว่ามีแฟนผู้สูงอายุนี่ เฮาได้สมบัติพัสถานจากเขาจริงหรือ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ อ่า ตอน เอ่อ ยายรินนั่นก็มีคนบอกยายรินว่า อ่า ริน เอาแม้แฟนนั่น ซั้นว่า สิอยู่โสดหยังก็โดนแท้ ซั้นว่า ยายรินก็เลยว่า ฮ้วย สิให้เอาผู้ใด เออ ยายรินก็ว่าตามประสายายรินเนาะ ฮ้วย เฒ่าๆเฒ่าๆก็เอาโลด เอาคนเฒ่าๆนั่นล่ะมันจั่งสิสำบาย ตายแล้วสิได้ทรัพย์สมบัติเขา นี่คือหัวข้อที่ยายรินสิเอามาเว้าเด้พี่น้องค่ะ ตายแล้วสิได้ทรัพย์สมบัติเขา สิได้สำบายตัว สิได้ครองมูลเขา เพิ่นว่าจั่งซี้ เอ้า พี่น้อง บัดนี้ยายรินสิเว้าเด้อบัดนี้ค่ะ การที่เฮาสิมีแฟนหนุ่มหรือแฟนเฒ่านี่ มันก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสมบัติพัสถานดอกค่ะ เอา เอาคนหนุ่มถ้าเขาเป็นคนดีแล้วขยันขันแข็ง สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบไปนำกัน เจ้าก็สามารถสิสร้าง อ่า รากฐานไปนำกันได้ค่ะพี่น้อง สร้างรากฐานไปด้วยกันได้ค่ะ บัดทีนี้ถ้าเอาแฟนสูงอายุ เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าเจ้าสิได้สมบัติเขาพี่น้อง คิดอิหยังอยู่ในนี่น่ะ ค่ะ อ่า ส่วนมากแล้วก็สิเป็นคนทางบ้านเฮาพู้นล่ะบอกยายรินค่ะ บอกยายรินว่า อั่น ไปอยู่เมืองฝรั่งแล้ว เฒ่าๆก็เอาโลดเป็นหยังซั้นว่าน่ะ อั่น บอกให้ยายรินเอาหั้นเพื่อว่าสิได้สมบัติพัสถานเขา ก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะ เข้าใจความหวังดีของเพิ่นอยู่ค่ะ เข้าใจความหวังดีของเพิ่นอยู่ แต่ว่ายายรินเป็นคนอยู่กับสถานที่จริง เป็นคนอยู่ต่างประเทศ เป็นคนที่ รู้เห็นพอสมควรแหน่ ยายรินก็เลยสิเอามาเว้าหัวข้อนี้เด้อบัดนี้เด้อ ฟังเด้อค่ะ ฟังค่ะ ฟังซอยกัน มาฟังนำกัน ฟังไปยาวๆ <laughs> ฟังไปยาวๆพี่น้อง เรื่องราวเป็นจั่งใดเฮามาฟังไปนำกันค่ะ ก็คือ การที่ผู้ชายฝรั่งสูงอายุนี่ เพิ่นมีแฟนที่อาจสิเป็นรุ่นลูกหรือว่าอ่า อิหยังก็ช่างที่ ที่เพิ่นบ่สามารถที่สิสิหาได้อยู่ประเทศเพิ่นนี่พี่น้องอ่าเอาเว้าซะหม้องแม่นซะเนาะค่ะ คันเพิ่นเกษียณงานแล้ว ฝรั่งในวัยเกษียณงานแล้วเพิ่นก็ก็หกสิบขึ้นแม่นบ่คะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าที่การงานอิหยัง บางคนหน้าที่การงานดีเพิ่นก็เกษียณตัวเองก่อนหกสิบห้าปีอ่าเพิ่นก็พอมีเงินไปเที่ยวไปหยังอ่าไปพบไปพ้อสาวไทยเพิ่นก็แต่งก็แปลงมาเป็นลูกเป็นเมียมาอยู่นำค่ะ ส่วนบัดทีนี้อันเรื่องสมบัติพัสถานนั่นว่าติ ยายรินสิเว้าเด้อบัดนี้เด้อ ฝรั่งผู้สูงวัยนี่เพิ่นมีหลักฐานมั่นคงแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ จากเพิ่นสร้างชีวิตของเพิ่นแล้วเรียบร้อย ก่อนเพิ่นสิไปเมืองไทยก่อนเพิ่นสิไปคว้าเอาคนใดคนหนึ่งมาเป็นลูกเป็นเมียนี่เพิ่นก็มีเมียมาก่อนเด้พี่น้อง เพิ่นก็มีลูกมาก่อนเด้ค่ะ เพิ่นมีลูกมาก่อน บางคนลูกหลายคน บางคนลูกน้อยคนค่ะเออบางคนหย่าร้างกับเมียเก่าหรือว่าเมียเก่าตายหนีจากอ่าเพิ่นก็เหงา แล้วบัดนี้คนอยู่นี่เพิ่นเพิ่นอิสระกันค่ะ เหงาแต่ว่าเพิ่นหาดอกหาบ่ได้ดอก หาอันเมียเด็กน้อยอั่นอยู่บ้านประเทศเพิ่นน่ะเพิ่นหาบ่ได้พี่น้อง มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดฝรั่งอยู่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดค่ะค่ะ ฝรั่งอยู่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดดอกค่ะ เออ เพิ่นก็เลย ยามเพิ่นไปเที่ยวบ้านเราเพิ่นก็เลยได้พ้อผู้สาวทางบ้านเราก็เลยได้ตกได้แต่งเอาบัดนี้พอเอามาอยู่แล้วอ่าสิได้บ่สมบัติพัสถานนั่นเราก็บ่รู้เพราะว่าหยังว่าติอ่า ถ้าเพิ่นมีบ้านช่องห้องหอมีธุรกิจธุระหยังคันเพิ่นมีลูกกับเมียเก่าเพิ่นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดพินัยกรรมไว้เดะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดพินัยกรรมแบ่งแยกทรัพย์สมบัติเพิ่นไว้เบิดแล้ว ไว้เบิดแล้วค่ะค่ะ แล้วบัดนี้ผู้สาวไทยเรามานี่เราสิถามเขาอยู่ติเราสิเว้าอยู่ติเพิ่นบ่ได้บอกเจ้าเดะว่าแต่งเจ้ามาเจ้าเจ้ามาอยู่นำแล้วผมยกอันนั้นให้เจ้าเด้อผมยกอันนี้ให้เจ้าเด้อเพิ่นบ่ได้เว้าเดะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกเจ้าเดะหรือบางคนเพิ่นสิบอกก็อาจสิมีค่ะ มันก็อาจสิมีค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิมีน้อยมีหลายอันนั้นยายรินก็บ่รู้เดะค่ะ ค่ะ มีคือกันบัดนี้เอ้าบัดนี้ผู้จั่งหนึ่งอยู่ปรนนิบัติพัดวีอ่าสามีด้วยความรักและซื่อสัตย์จะย่อจะอยู่ด้วยอ่าเงินก็ดี อยู่ด้วยความรักและซื่อสัตย์ก็ดีค่ะอ่าปรนนิบัติพัดวีเลาไปติล่ะ บัดทีนี้เอ้าลูกเต้าเขานั่น ปกติแล้วอ่า สังคมของฝรั่งเฒ่าแก่ไปแล้วเขาเจ้าอยู่ไผอยู่มันค่ะ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ได้มานั่งเลี้ยงนั่งเจียคือเราเลี้ยงพ่อแม่เราเดะค่ะค่ะ ลูกเต้าบ่ได้มาใส่ใจ โอเค พอมีแฟนคนไทยเออมีผู้มาอยู่นำแก้เหงาหุงหาให้พ่อกินเขาก็ดีใจพี่น้องเขาดีใจค่ะ เขาก็ย้องเจ้าดีเบิดนั่นล่ะพี่น้อง เขาย้องเจ้าดีเบิดพี่น้อง เขาย้องเจ้าดีเบิดค่ะ เพราะว่าอั่นสาวเรานี่ก็ ขึ้นชื่อลือนามเรื่องดูแลปรนนิวัติปรนนิบัติพัดวีอ่าสามีครอบครัวเนาะค่ะเนาะ เป็นทั้งแม่บ้านนอกบ้านในบ้านค่ะ เป็นทุกอย่างค่ะ เราน่ะสาวไทยเราน่ะเป็นทุกอย่างนี่ล่ะคือเหตุผลเป็นหยังผู้ชายทั่วโลกอ่าถึงอยากได้แฟนคนไทยมาเป็นเมียบ่ว่าสิผู้สูงอายุหรือว่าผู้กลางคนก็ดีค่ะค่ะ นี่คือเหตุผล เอาบัดทีนี้ บัดยามเจ้าแต่งงานกับแฟนผู้สูงอายุแล้วอ่าเจ้าก็รู้ว่าเจ้าของเป็นเมียจดทะเบียนล่ะค่ะค่ะ เป็นเมียจดทะเบียนล่ะไปอ่าบัดทีนี้ บัดยามสามีนี่ ล้มป่วยลง เจ้าก็เป็นผู้เบิ่งผู้แยงเอาจนวินาทีสุดท้าย เอาจนว่า จนว่าเพิ่นตายหนีจากค่ะ ตายหนีจาก เอ้าคันสามี ผู้นี้บ่ได้เฮ็ดอ่าข้อตกลงไว้ต่างหากว่า ทรัพย์สมบัติที่เพิ่นมี มูลมั่งที่เพิ่นมี เงินเกษียณที่เพิ่นมี เงิน pension ที่เพิ่นมีน่ะ เออ ส่วนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ ให้เมียฉันเด้อ ให้เมียฉันผู้นี้อย่ายุ่งกับเขา ถ้าเฮ็ดเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ เจ้าก็สิได้ค่ะพี่น้อง เจ้าก็สิได้ค่ะ เจ้าได้ตามกฎหมายค่ะ ตาตามกฎหมายนั้นๆ แม่นอยู่เจ้าเป็นเมียแต่งตบแต่งขึ้นมา เจ้าก็สิได้ตามข้อกฎหมายนั้นๆล่ะค่ะ แต่ว่า เอ้า บัดทีนี้กรณีมันสิมีกรณีเดะพี่น้อง อันนี้ยายรินเห็นแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ บ่บ่รู้ว่าปัจจุบันน่ะผู้หญิงคนนั้นเพิ่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ค่ะ อืม ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือ ช่วงที่ สามีบ่ทันตาย ป่วย ป่วยจนบ่อยากสิป่วยแล้วล่ะก็รู้ว่าบ่รอดแล้วไป อ่า ลูกๆของเพิ่นนั่น เอาเอกสารมาให้ผู้แม่เลี้ยงเซ็นก็คือสาวไทยเรานี่ล่ะจ้ะ สาวไทยเรานี่ด้วยความซื่อหนึ่ง บ่เก่งภาษาอังกฤษ สองลูกเลี้ยงเขาบอกว่าเซ็นซะซั้นเออเซ็นหม้องนี้หม้องนี้เด้อเออห่าเที่ยอีพ่อเป็นอิหยังไปเจ้าก็สิมีลายลักษณ์อักษร เขาว่าจั่งซั้นอืมเลาก็เซ็นจ้ะเลาก็เซ็นเอกสารให้พร้อมเรียบร้อยค่ะเออนางก็บ่รู้ดอกเอกสารหยังเขาว่าให้เซ็นเขาก็ตั๋วให้เลาเซ็นค่ะ อืม เขาก็ตั๋วให้เลาเซ็นอ่าพอเซ็นเรียบร้อยแล้วเอออีกบ่ทันโดนเดือนผ่านไปพ่อเขาเสียชีวิตเดะพ่อเขาเสียชีวิตเกิดขึ้นบาดทีนี้ผู้เมียไทยนี่ พี่น้อง อันลูกฝรั่งนั่นเขาให้หนีออกจากบ้านเดะ เมียไทยว่าเอาหนีจั่งใดซั้นว่าน่ะ เอ้า อั่น เจ้าบ่มีสิทธิ์อยู่นี่พะนะ เมียไทยก็เถียงบ่มีสิทธิ์จั่งใดฉันก็เป็นเมียคือกัน เจ้าสิเอาหยังมาเป็นสิทธิ์ในเมื่อเจ้าเซ็นเอกสารอัน อันไปแล้วว่าบ่ขอรับสิทธิใดๆทั้งสิ้นหลังจากพ่อฉันเสียชีวิต เธอก็บ่มีสิทธิ์อยู่หม้องนี้ สรุปแล้วบ่ได้อิหยังพี่น้องสิไปเรียกร้องเอากับผู้ใด ค่ะ สิไปเรียกร้องเอากับผู้ใดในเมื่อเอกสารที่นางเซ็นไปน่ะเป็นใบยินยอมไม่ขอรับสิทธิใดๆผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยังถ้าเอาแฟนเฒ่าแล้วเจ้าสิได้มูลมังสังขยาเจ้า มันบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องบ่ใช่ว่าสิได้ของเพิ่นง่ายๆเด้อย่าสุคิดอย่าสุปลูกฝัง อ่าลูกหลานเจ้าของว่าให้หาเอาแฟนคนเฒ่าๆสิได้สุขสำบายสิได้มูลได้มังเพิ่นอย่าไปปลูกฝังสมองเขาพี่น้องปล่อยให้เป็นไปตามวิถีชีวิตอ่าของกรรมของเวรค่ะคันแม่นเขาสิเป็นคู่สิเฒ่าสิแก่สิหนุ่มสิสาวเพิ่นก็ได้กันคือเก่าอย่าสุไปเจาะจงว่าต้องหาเอาคนเฒ่าเท่านั้นสิได้สุขสำบายสิได้มูลได้มังสิได้ทรัพย์สมบัติเพิ่นมันบ่ได้มาง่ายๆเด้อพี่น้องมูลมังสังขยาเพิ่นน่ะเพิ่นหามาแทบล้มแทบตายลูกเก่าเพิ่นก็มีแล้วฝรั่งนั่นเขาบ่ได้ยอมรับคนเอเชียทั้งหมดเด้พี่น้องแม่นอยู่ผู้หญิงของพ่อ พ่อชอบเขาเขาก็บ่ต่อต้านแล้วแนวพ่อเอามาแล้วผู้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อผู้ดูแลให้พ่อผู้หุงหาให้พ่อคือเฮาบ่แม่นเขาเอ้าเจ้าก็เฮ็ดไปติอีพ่อเอาเอาเจ้ามาอ่ะก็สบายเขาแล้วแต่ว่ามูลมังสังขยาของพ่อฮะผู้บ่ดี ผู้ลูกเพิ่นบ่ใจกว้างใจใจใหญ่เจ้าก็บ่ได้หยังนำเพิ่นน่ะลูกเขาฮุบเอาเบิดพี่น้องอืมเจ้าเป็นเมียจดทะเบียนสมรสก็สร้างแล้วคันลูกถูกถูกลูกเต้าผู้เขาบ่ดีนี่เขาเฮ็ดทุกวิถีทางที่สิบ่ให้เงินพ่อเขาน่ะกระเด็นมาให้เฮาแม้แต่บาทเดียวอันนี้ยายลินเห็นแล้วเด้ยายลินจั่งค่อยเว้าแต่ว่ายายลินสิบ่เอ่ยว่าผู้ใดค่ะมันบ่โอเคค่ะแต่ยายลินสิเอาพื้นฐานมาบอกเว้าว่าคุณรู้ได้อย่างไรคุณแน่ใจได้อย่างไรว่ามีแฟนสูงอายุแล้วคุณจะได้ทรัพย์สมบัติพัสถานเขาเมื่อเขาตายค่ะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องมันบ่แม่นค่ะค่ะคิดใหม่ค่ะคิดใหม่ค่ะอย่าอย่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่าสิไปหวังมูลมังสังขยาเพิ่นคันมันสิเป็นของเฮามันก็เป็นโดยชอบธรรมนั่นล่ะพี่น้องค่ะคันมันสิบ่เป็นของเฮามันก็บ่เป็นเฮาบ่ได้สร้างได้แปลงนำเพิ่นมามันสิไปเป็นได้จั่งใดเออจั่งกรณีของยายลินยายลินฟ้องหย่ากันกับสามีโอเคทรัพย์สินมูลมังอิหยังสร้างมานำกันก็ต้องแบ่งครึ่งโดยชอบธรรมโดยกฎหมายอยู่แล้วค่ะเออแต่ว่ากรณีสามีสูงอายุตายจากนี่ เฮาสิได้บ่ก็ขึ้นอยู่กับคนเด้พี่น้องบางคนเพิ่นรู้ตัวว่าเพิ่นป่วยเออเพิ่นรู้ตัวเนี่ยเพิ่นก็สิเปลี่ยนพินัยกรรมขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้วบางคนลูกเพิ่นดีลูกเพิ่นใจกว้างใจใหญ่เพิ่นฮักแม่เลี้ยงนี่เพิ่นให้เด้พี่น้องเพิ่นให้อีหลีค่ะบ่แม่นว่าบ่ให้เด้เอ่อยายลินบ่ได้เหมารวมเด้ค่ะฟังให้ดีเด้อผู้เพิ่นให้ก็มีค่ะแต่ก็มีน้อยพี่น้องก็เฮาสิมาได้ของเพิ่นนี่บ่แม่นเรื่องธรรมดาบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆยากแหน่จักหน่อยอยู่ก่อนสิได้มูลมังสังขยาเพิ่นนี่ค่ะแล้วบาดทีนี้อ่าคนผู้สูงอายุอยู่นี่ก็บ่ได้หมายความว่าสิมีเงินมีกินมีอยากเบิดซุคนเด้พี่น้องค่ะยายลินมีหมู่ฝรั่งผู้หนึ่งเลาเฒ่าแล้วเดะเลาเจ็ดสิบกว่าแล้วเดะเจ็ดสิบกว่าแล้วอลินซอยฉันแหน่ว่าซั้นว่าอิหยังอีกซั้นดอกว่าเออเบิดมื้อมีแต่แนวให้ซอยนี่เนาะเจ้าว่าหาเมียให้ฉันแหน่ซั้นว่าฮะอิหยังเกาะหั่นน่ะเจ้าอายุเท่าใดแล้วตอนนี้หั่นน่ะเจ็ดสิบสามพะนะโอ๊ยเป็นพ่อข่อยแล้วเด้หั่นเจ้าสิเอาจั่งใดเมียนั่นบ่เอาเด้คนใหญ่เอาคนน้อยๆคือเธอนี่ซั่นเว้ยเว้าบ่เบิ่งเจ้าของให้ถามแหน่เถาะเอาเขามาอิหยังอะแนวสิเอาเขานั่นยายลินก็ว่าจั่งซี้แนวยายลินสนิทกันกับเลาเนาะค่ะเอ่อเลาอยู่อังกฤษนี่ล่ะอืมเอาคือเธอนี่น่ะซั้นว่าน่ะเออสิเอาเขามาหยังก็แนวสิเอาเขามานั่นน่ะหั่นเลยถามถามทัศนคติถามความคิดเห็นเลาโอ๊ยฉันฉันเหงาแหมซั้นว่าฉันอยากได้อั่นผู้มาอยู่นำซั้นว่าน่ะเอ้าผู้มาอยู่นำแล้วสิเฮ็ดจั่งใดให้เขาบัดนี้เอ้าคันอยากได้ผู้อั่นน้อยๆหนุ่มๆจั่งซั้นนี่เจ้าให้ความสุขเขาได้อยู่ติพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าหมู่เจ้ามีความสัมพันธ์กันเอ้าก็สิได้อยู่หั้นล่ะฉันก็เตะกะปี๊บดังอยู่เด้อเพิ่นว่าเจ็ดสิบกว่าเดะนี่พี่น้องอายุเจ็ดสิบกว่าค่ะเป็นเป็นเป็นอ้ายพ่อยายลินอีกค่ะนี่นี่นี่คือฝรั่งเดะฝรั่งคิดค่ะอืมเอามาหยังว่าติฉันอยากได้อั่นสาวไทยเอ่อมาอยู่นำเอามาปรนนิบัติพัดวีฉันเออพอได้ชงกาแฟพอได้หุงข้าวหุงน้ำให้กินว่าซั้นอันนี้เพิ่นเว้าเด้พี่น้องเพิ่นเว้ายายลินบ่ได้ make story เด้ค่ะยายลินบ่ได้อ่ามาเว้าขึ้นซื่อๆเดะมันมีค่ะอืมยายลินเลยว่าเอ้าคันเจ้าเอาเขามาแล้วครอบครัวเขาทั้งบ้านเจ้าสิรับผิดชอบบ่ล่ะเอ้าฉันสิเอาเงินไสไปรับผิดชอบครอบครัวเขาทั้งบ้านลูกเต้าเขาใหญ่แล้วก็ให้ค่าเขากินเอาตั่วคันเขามีลูกแหมหั้นว่าอั่นคันเขาแล้วถ้าเขามีลูกน้อยเดะเอาลูกน้อยก็ฉันก็เลี้ยงบ่ได้แล้วแนวอั่นฉันก็อยู่ตัวคนเดียวแฟลตห้องน้อยๆอยู่นี่เนาะค่ะเห็นบ่พี่น้องฝรั่งสูงวัยก็บ่ได้ว่าสิมีเงินหมดซุคนเดะที่สิเอาเรามาเนี่ยเอามาปรนนิบัติเขาเดะพี่น้องแต่เขาไม่ได้คิดจะดูแลครอบครัวเรานะค่ะแล้วเขาก็บ่ผิดเดะที่เขาบ่สามารถที่สิดูแลครอบครัวเราได้เพราะหยังว่าติฝรั่งสูงวัยคนนี้เพิ่นก็มีเงินเกษียณกินน้อยๆเดะพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีเงินเกษียณกินน้อยๆเดะเพิ่นบ่ได้กินหลายถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วเงินเกษียณของเลานี่ อันสิสิสิอยู่ประมาณสี่หมื่นบาทไทยค่ะสิอยู่ประมาณสี่หมื่นบาทไทยพี่น้องค่ะเงินเงินเพราะว่าเลาบอกยายรินว่าเลาบ่ได้อั่นเสีย pension ไว้หลายบริษัทตอนเลาเฮ็ดงานเลาก็เลยได้กินน้อยคันแม่นเลาเฮ็ด pension ไว้หลายๆตอนเลาอายุยังหนุ่มยังน้อยเลาว่าเลาเที่ยวเบิดเงินเลาเลยบ่สนใจที่สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ไว้เลาก็เลยได้กินจากหลวงหน่อยเดียวเอาบัดทีนี้ถ้าเอาผู้หญิงมาสิเอาอิหยังให้เขากินพี่น้องนี่คือเหตุผลก่อนจะเอาผู้ชายสูงอายุคิดให้หนักๆคิดให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าสุคิดแต่ว่าผู้ชายสูงอายุเขารวยแล้วเขาสิดูแลเราได้มันบ่ได้เสมอไปเด้อพี่น้องเปลี่ยนความคิดใหม่เด้อค่ะเด้อเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะผู้ชายสูงอายุก็บ่ได้หมายความว่าสิรวยเสมอไปหรือว่าเราสิได้ได้สิ่งนั้นๆจากเพิ่นเสมอไปเด้อพี่น้องค่ะเออยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อนเรื่องเอ่อเอ่อมีแฟนสูงวัยเราสิได้เงินได้ทองได้สุขสำบายได้ทรัพย์สมบัติเพิ่นจริงบ่ค่ะยายรินเอามาบอกมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อเอ่อเพื่อให้เพื่อนๆหลายคนที่กำลังมองหาชายสูงวัยแต่งงานด้วยสำหรับผู้ใดที่ได้ millionaire ยายรินก็ยกมือท่วมหัวนำเด้อค่ะเด้อได้ผู้ห่างต่างมีผู้เพิ่นรับไปเลี้ยงแล้วก็ได้สุขสมหวังนะคะยายรินยินดีนำแต่ว่ากว่าเจ้าสิไปเป็นตรงจุดนั้นได้เจ้าจะต้องผ่านด่านลูกเต้าหรือว่าเมียเก่าเพิ่นแต่ถ้าถูกพ่อร้างพ่อหม้ายผู้เมียเพิ่นตายแล้วก็แล้วไปแต่ว่าเจ้าสิต้องผ่านด่านลูกของเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะเจ้าจะต้องผ่านด่านนั้นให้ได้ซะก่อนค่ะบุญหลายสายยาวจั่งสิได้ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยค่ะแนวใดเราบ่ได้สร้างได้สมไว้เฮ็ดจั่งใดเราก็บ่ได้ดอกค่ะสัจธรรมของชีวิตค่ะของไผไผก็ฮักของเราเราก็ฮักคันแม่นคันแม่นยายรินมีแฟนแล้วยายรินมีลูก <laughs> ยายรินก็สิเฮ็ดไว้ให้ลูกยายรินหมดค่ะยายรินก็บ่ให้คนใหม่มาแตะของยายรินคือกันถ้าฉันตายไปทุกบาทที่ฉันสร้างมาด้วยมือของฉันลูกฉันสิต้องได้เท่านั้นคนอื่นบ่มีสิทธิ์นี่คือหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องเขาก็บ่ต่างจากเราดอกค่ะเขาบ่ต่างจากเราพี่น้องเชื่อยายรินโลด <laughs> เชื่อยายรินโลดยายรินบ่ตั๋วดอก <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็จบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะมีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าล่ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆผู้ติดตามขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะอ่าก็ขอให้พี่น้องซุผู้ซุคนดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้มีความสุขในชีวิตประจำวันเฮ็ดหยังอยู่ก็ขอให้มีความสุขนะคะอย่าลืมนะคะรักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีค่ะเพราะคนที่จะอยู่กับเราตลอดไปคือตัวเราเองค่ะพี่น้องคือตัวเราเองค่ะไปแล้วเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย See you later.